Amazing Jordan คลิปนี้ พาเพื่อนๆไปดูวิธีการต่ออายุรถยนต์กันค่ะ ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวปกติทั่วไปก็น่าจะเช่ารถยนต์ พาเที่ยวไปที่ต่างๆ หรือว่านั่งกันมาเป็นรถบัสรถทัวร์ใช่ไหมคะ เวลาที่ไปเที่ยวไหนก็สนุกดีถ่ายรูปแชะๆ แล้วก็กลับเข้าเมืองไปดูแสงสีเสียงในเมืองกันต่อ แต่ถ้าเรามีรถยนต์ของเรามันก็สะดวกดีนะคะ ในประเทศที่เดินทางไปในหลาย ๆ ที่ด้วยรถยนต์ส่วนตัว แต่จริง ๆ เขาก็มีรถบัสอยู่บ้าง ให้ใช้รถประจำทางก็ได้นะคะ แต่ถ้าเรามีรถของตัวเองในประเทศจอร์แดนเนี่ย จะต้องต่อทะเบียนรถหรือว่าทำประกันยังไงบ้าง เราไปถามเจ้าถิ่นกันดีกว่าค่ะ
Today we are going to do the license for the car, renew it,
โอเคค่ะ
because every year you have to renew it for the car. So we will go to a location, a new location actually in Amman, and this location is very easy to process because they do everything like drive through. So let's see how it will go.
Ooh, drive through.
<laughs> Yeah, drive through, it's easy. Hopefully we will catch it.
โอเค
<laughs> Okay.
ค่ะสำหรับการต่อ license Car Insurance ที่จอร์แดนนะคะ1 ปี 1 ครั้ง แล้วก็หนึ่งครั้งที่จ่ายนี้จะรวมค่าปรับของ ticket ด้วยนะคะ ก็คือตลอดทั้งปีมาถ้าเกิดว่าไปผิดกฎจราจรตรงไหน ก็จะมีการเก็บไว้ในเว็บไซต์ของตำรวจ แล้วก็จ่าย1 ปี 1 ครั้งค่ะ Is it correct?
ถามให้ชัวร์กับคุณนิสลินต่อค่ะ แล้วถ้าเป็นเรื่องประกันรถยนต์มีแบบไหนให้เลือกบ้างล่ะคะ
Coverage, half coverage or full coverage, actually.
Okay, so two choices,
Yeah, but
half and full.
like the half coverage, it's like obligatory. You cannot choose like not to have any kind of insurance. And the full coverage is like depends on your choice if you want to do it or not. It's optional.
มีให้เลือก 2 แบบ นั่นก็คือแบบครึ่งกับแบบเต็มนั่นเองค่ะ และตอนนี้เราก็เดินทางมาที่ศูนย์ต่อทะเบียนรถที่ 1 ปีเราจะมาแค่ครั้งเดียว วันนี้เรามาที่ใหม่ที่แบบ Drive Thru ด้วยหน้าตาเป็นยังไงเข้าประตูกันมาแล้วค่ะ นี่คือที่ทำต่อทะเบียนรถแบบ Drive Thru เดี๋ยวจะแปะลิงก์ location ไว้ให้ใต้คลิป วันเวลาเปิดปิดเมื่อไหร่ อย่าลืมเช็คกันให้ real time นะคะ พอเข้า gate มาเรื่อยๆแล้วจะแบ่งเป็น 3 ประตูค่ะ ประตูแรก ที่ต้องมา
First, we have to do فحص فني, like technical check,
ก็จะมีสัญลักษณ์เลข 1 เลข 2 เลข 3 ไล่กันไป
and then we go back here.
เอกสารที่ต้องยื่นก็มี 2 อย่างนะคะ คือใบทะเบียนรถ แล้วก็เอกสารประกัน
Yeah, you don't have to go down.
ของฉบัที่กำลังจะหมดอายุค่ะ
Do anything on the
หลังจากนั้นเราก็จะขับวนอีกรอบนะคะ แล้วก็มาเข้าประตูที่ 2 เพื่อตรวจเช็คสภาพรถยนต์ค่ะ วิธีการนี้เราไม่ต้องเดินลงจากรถเลยนะคะ จ่ายเงินเสร็จสรรพกับเจ้าหน้าที่พนักงานก็ต่อทะเบียนแล้ว คลิปหน้าเราจะพาไปไหนเที่ยวที่ไหนชมตลาดหรือชมอะไร อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Subscribe กันด้วยนะคะ